ประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 25 จาก 145 ประเทศที่ได้รับการประเมิน โดยคำนึงทั้งกำลังพล ยุทโธปกรณ์ งบประมาณ การขนส่ง และปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความสามารถทางทหารทั่วโลก หลังม่านข่าวปิดลง สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือการเคลื่อนไหวที่ยังดำเนินต่อ ไม่มีเสียงปืน ไม่มีภาพสด ไม่มีพาดหัวตัวโต แต่ในโลกของความมั่นคง ความเงียบมักไม่เคยหมายถึงการหยุด แสนยานุภาพไม่ได้เริ่มที่สนามรบ เมื่อพูดถึงแสนยานุภาพทหารไทย หลายคนอาจนึกถึงรถถัง เครื่องบิน เรือรบ หรือกำลังพล แต่ในความเป็นจริง แสนยานุภาพที่แท้จริงมักเริ่มต้นก่อนจะมีการรบ และทำงานต่อแม้ไม่มีการรบเกิดขึ้น มันคือระบบไม่ใช่แค่กองกำลัง ประเทศที่ไม่อยู่กลางสงคราม แต่ไม่เคยอยู่นอกเกม ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศที่อยู่ในภาวะสงครามโดยตรง แต่ก็ไม่เคยอยู่นอกกระดานของภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตำแหน่งที่ตั้ง เส้นทางเศรษฐกิจ ชายแดน และบทบาททางการทูต ทั้งหมดนี้ทำให้กองทัพไทยไม่สามารถหยุดคิดได้แม้ในยามสงบ กองทัพบกคือกำลังที่ยืนอยู่บนแผ่นดินจริง กองทัพบกคือกำลังที่ยืนอยู่กับแผ่นดินจริง ไม่ใช่แค่จำนวนกำลังพล แต่คือความสามารถในการเคลื่อนกำลัง ป้องกันพื้นที่และควบคุมสถานการณ์ภาคผืน จากชายแดน สู่เมือง จากภัยคุกคามภายนอกสู่ความมั่นคงภายใน นี่คือเสาหลักที่ทำให้รัฐยังยืนอยู่ได้ กองทัพเรือเส้นเลือดของประเทศ ประเทศไทยมีทะเลสองด้าน และเส้นทางการค้าทางน้ำที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจทั้งประเทศ แสนยานุภาพทางทะเลจึงไม่ใช่เรื่องเรือรบ แต่มันคือการคุ้มครองเส้นเลือดที่ทำให้ประเทศยังหายใจได้ ตั้งแต่พลังงาน การค้าไปจนถึงความมั่นคงทางอาหาร กองทัพอากาศ ใครคุมฟ้าคนนั้นได้เปรียบ ในสงครามยุคใหม่ การได้เปรียบเริ่มจากการมองเห็นก่อน เรดาร์ เครื่องบิน ระบบเฝ้าระวัง กองทัพอากาศไม่จำเป็นต้องขึ้นบินทุกวัน แต่ต้องพร้อมทุกวินาที เพราะการเสียฟ้าอาจหมายถึงการเสียเกมทั้งกระดาน พลังที่ไม่ใส่เครื่องแบบ แต่แสนยานุภาพทหารไทยไม่ได้มีแค่ผู้ถืออาวุธ ยังมีระบบข่าวกราง ไซเบอร์ การสื่อสาร และข้อมูล สงครามยุคนี้ชนะได้โดยไม่ต้องยิง แพ้ได้โดยไม่รู้ตัว และนี่คือสนามรบที่เงียบที่สุด แต่รุนแรงที่สุด งบประมาณทางทหารไม่ใช่แค่ตัวเลขในเอกสาร มันคือการตัดสินใจว่าจะเตรียมประเทศรับมือกับอนาคตแบบไหน การฝึกร่วม การซื้ออาวุธ และความสัมพันธ์กับพันธมิตร ทั้งหมดคือสัญญาณที่ประเทศอื่นอ่านออก แม้ประชาชนจะไม่ทันสังเกต ความสงบไม่ได้แปลว่าไม่มีการแข่งขัน ในโลกภูมิรัฐศาสตร์ ช่วงเวลาที่ดูสงบมักเป็นช่วงที่ทุกฝ่ายจัดแถวใหม่ ใครสะสมกำลัง ใครสร้างความได้เปรียบ ใครกำลังรอจังหวะ คำถามจึงไม่ใช่ใครชนะวันนี้ แต่คือใครจะพร้อมกว่าในวันถัดไป แสนยานุภาพที่แท้จริง แสนยานุภาพไม่ใช่เรื่องของการโชว์พลัง แต่คือการทำให้ไม่มีใครอยากทดสอบ มันคือการป้องปรามมากกว่าการรุกราน และคือเหตุผลที่บางครั้งการไม่ต้องใช้กำลังคือชัยชนะที่ดีที่สุด สิ่งที่ประชาชนควรรู้ กองทัพไม่ใช่เรื่องไกลตัวอย่างที่คิด เพราะทุกการตัดสินใจด้านความมั่นคง กระทบต่อเศรษฐกิจ การทูต และชีวิตประจำวัน การเข้าใจดีกว่าการเชื่อแบบผิวเผิน เพราะในเกมแบบนี้ไม่ได้ตัดสินกันในวันเดียว แต่วัดกันที่ความอดทน การอ่านเกมยาว และการเตรียมพร้อม และนี่คือเหตุผลที่เราควรจับตาไม่ใช่แค่เสียงดังในข่าว แต่การขยับเล็กๆ ที่อาจเปลี่ยนสมดุลทั้งกระดาน อย่าลืมกดติดตามทีมงาน SmongSaeb และทีมงาน SmongSaeb ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ